ดี วันนี้ผมจะมาแจกรหัส ROV นะครับ โอเค ข้างบนก็ใส่ไปแล้ว zxsdvc111 นะครับ แล้วก็ผมก็มาใส่ข้างล่างกันเลยนะครับ โอเค แล้วก็ผมจะปิดไว้2ตัว ใครได้ก็ไปเลย โอเค
ทำไปลง YouTube
ผมปิดไว้แล้ว แล้วก็หลังจากนั้นลงคือชื่อเขาใช้ได้ ได้จริง ผมบอกเลยอีคิวเปลี่ยนชื่อนะครับ
ใส่คลิปเล่นเนอะ
ใครก็เป็นคนใต้บอกมาด้วย ผมจะได้พูดภาษาใต้ในคลิปหน้า โอเคนี่นะครับ ได้จริง บอกเลยฮีโร่ก็แค่นี้ โอเมน โอเมน โอเมนตัวฟรีเนี่ย นี่ ตัวนี้ ฮีโร่ตัวนี้นะครับ โอเค ที่เหลือก็ใช้ไม่ได้ โอเคนะครับ อันนี้ก็มีครับ อันนี้แวนไม่ถาวรนะครับ ซิลก็ไม่ค่อยมี skin บัตเตอร์ไฟก็มีแต่เช่า อันนี้ถาวรนะครับ แต่ว่าลิงผมได้มา ผมเติมแต่เล็กตอนนั้นหนังๆ แล้วก็มาทอส มอทอสนะครับ ผมมี skin ในนี้หัวกะโหลก นี่ หัวกะโหลก แล้วก็ไอตัวนี้มันแจกนะครับ โอเค กำลังทดลองอยู่โมลิน แล้วก็ไอตัวนี้ก็ถาวรเหมือนกัน โอเค ผมจบแค่นี้ คุณไปเลือกว่าจะเล่นตัวไหนนะครับ เอาเป็นว่าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ไปแล้ว